สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ สิบ เดือน สี่ สองห้าหกหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอัปเดตระดับพรีเมียร์ลีก อาร์เตต้ายอมรับผลเสมอ แล้วก็เรื่องของบินซาก้าย้ายได้เทนฮากอนุมัติ พร้อมแล้วไปฟังครับ อัปเดตระดับพรีเมียร์ลีก ตอนนี้การแข่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหลืออีก แปด นัดก่อนปิดฤดูกาล ทีมที่มีลุ้นแชมป์เห็นได้ชัดแล้วว่ามีอยู่แค่ สอง ทีมด้วยกัน ก็คืออาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้และส่วนทีมอื่นใครจะร่วงใครจะขึ้นไปฟังครับ อันดับที่หนึ่ง อาร์เซนอล แข่งไป สามสิบ นัด ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สาม ได้ เจ็ดสิบสาม แต้ม ปืนใหญ่ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ โดย ห้า นัดล่าสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ถือว่ายังทำสถิติได้ดีอยู่ แต่ว่ามาสะดุดเสมอกับลิเวอร์พูลที่บุกไปเยือน โดยเสมอกันไป สองต่อสอง ทำให้ปืนใหญ่มีแต้มหลุดไป สอง แต้ม ทำให้เป็นโอกาสของเรือใบที่จะตามขึ้นมา อันดับสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ แข่งไป ยี่สิบเก้า นัด ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ได้ หกสิบเจ็ด แต้มเรือใบยังโชว์ความโหดต่อเนื่อง ไล่บี้ปืนใหญ่มาติดๆ มีแต้มห่างกันเพียง หก แต้มเท่านั้น โดยนัดล่าสุดบุกไปชนะเซาแธมป์ตันถึง สี่ต่อหนึ่ง และยังชนะลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านั้นอีก สี่ต่อหนึ่ง มีโอกาสมากที่จะขึ้นไปแย่งแชมป์กับปืนใหญ่ อันดับสาม นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แข่งไป ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบห้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สาม ได้ ห้าสิบหก แต้ม ช่วงนี้นิวคาสเซิลยังคงเส้นทางท็อปโฟร์ไว้ได้ แต่อย่าได้ประมาท เพราะยังมีแมนยูที่มีแต้มเท่ากัน และยังมีสเปอร์ที่ไล่ตามขึ้นมา โดยนัดล่าสุดบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง อันดับสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่งไป ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ได้ ห้าสิบหก แต้ม มีแต้มเท่ากับนิวคาสเซิล แต่ยังคงอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงที่จะหลุดท็อปโฟร์ได้ ยังมีสเปอร์ที่ไล่บี้ขึ้นมา และยังมีแอสตันวิลล่า ไบรตัน และลิเวอร์พูล ที่อาจมีสิทธิ์ขึ้นมาแย่งท็อปโฟร์ได้ โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ สองศูนย์ ส่วนทีมอื่นๆในระดับต่างๆ ระดับที่ห้า สเปอร์แข่งไป สามสิบ นัด ชนะ สิบหก เสมอ ห้า แพ้ เก้า ได้ ห้าสิบสาม แต้ม ระดับที่หก แอสตันวิลล่า แข่งไป สามสิบ นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ได้ สี่สิบเจ็ด แต้ม ระดับที่เจ็ด ไบรตัน แข่งไป ยี่สิบแปด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ได้ สิบหก แต้ม ระดับที่แปด ลิเวอร์พูล แข่งไป ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ เก้า ได้ สี่สิบสี่ แต้ม ส่วนเชลซีอยู่อันดับที่สิบเอ็ด เป็นจ่าฝูงแดนใต้ไปซะแล้ว โดยแข่งไป สามสิบ นัด ชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ สิบสอง ได้ สามสิบเก้า แต้ม ส่วนโซนตกชั้นตอนนี้ก็จะมีระดับที่สิบแปด ฟอเรสต์ แข่งไป สามสิบ นัด ชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ สิบห้า ได้ ยี่สิบเจ็ด แต้ม ระดับที่สิบเก้า เลสเตอร์ แข่งไป สามสิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สิบเก้า ได้ ยี่สิบห้า แต้ม ระดับ ยี่สิบ เซาท์แฮมป์ตัน แข่งไป สามสิบ นัด ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สิบเก้า ได้ ยี่สิบสาม แต้ม อาร์เตต้ายอมรับผลเสมอ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือทีมอาร์เซนอลได้ออกมายอมรับผลเสมอที่บุกไปเยือนลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน สองต่อสอง ถึงช่วงแรกจะบุกนำไปก่อน สอง ลูกก็ตาม แต่พลาดสวนกลับใน สอง ลูกเช่นกัน ส่วนครึ่งแรกหลังต้องยกให้อารอน แรมเดล นายประตูของปืนใหญ่ที่เซฟสุดชีวิตไม่แพ้ไปได้ โดยอาร์เตต้าได้กล่าวไว้ว่าเราสูญเสียการครองบอลแล้วเริ่มผ่านบอลพลาด เกมเริ่มเปิดกว้างเราจำเป็นต้องยืดหยุ่นสถานการณ์ เราต้องพึ่งพาผู้รักษาประตูในช่วงท้าย ผมคิดว่าผลเสมอแฟร์ดี มันเป็นเกมที่เครียด ผมไม่เห็นทีมไหนบุกมา control เกมที่นี่ได้ พวกเขาชนะทีมใหญ่ที่นี่หลายทีม พวกเขาเล่นกับเรอัลมาดริดและน่าจะได้ สี่ ประตูใน ยี่สิบ นาทีแรก คุณต้องรับมือพวกเขาให้ดีและเราทำได้ นายทวารของเรามีบทบาทสูง บินซาก้าย้ายได้เทนฮากอนุมัติ เอริก เทนฮากกุนซือของแมนยูได้ออกมาแจ้งกับอารอน วานบินซาก้าว่าสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ จากรายงานข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์ โดยตำแหน่งที่บินซาก้าอยู่นี่มีเดียโก้ ดาโลยึดตำแหน่งตัวจริงไปแล้ว และยังมีข่าวว่าทีมไปสนใจเยเรมี ฟริมปง แบ็คขวาของทีมเลเวอร์คูเซ่นแทน ปัจจุบันอารอน วันบินซาก้ามีสัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเงื่อนไขออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปี โดยลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นัด ทำได้ สอง ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ